โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงการสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นำการเปลี่ยนแปลงสู่นักสื่อสารสังคมขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชนอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย นักสื่อสารสังคมตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายมีหน้าที่ในการรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับงานพัฒนาชุมชนและการช่วยเหลือคนยากจนตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยการสร้างสรรค์ผลิตสื่อดิจิทัลในรูปแบบอินโฟกราฟิกภาพถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อสื่อสาร ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคมในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความยากจนในทุกมิติเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกช่วงวัยกรมการพัฒนาชุมชนมีภารกิจในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการและพึ่งพาตนเองได้โดยมอบหมายให้สถาบันการพัฒนาชุมชนขับเคลื่อนการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำชุมชน โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆซึ่งในปัจจุบันภายใต้โลกยุคดิจิทัล ทำให้เกิดการพัฒนาช่องทางการสื่อสารอย่างมากมายส่งผลให้เกิดการรับส่งข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วทักษะการใช้เทคโนโลยีการประชาสัมพันธ์และสื่อสารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันในการขับเคลื่อนการสร้างการรับรู้ข้อมูลต่างๆรวมถึงการถ่ายทอดชุดข้อมูลและองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอีกทั้งเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชนให้เป็นผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงงอสู่การนักสื่อสารสังคมและเพื่อให้เกิดการสร้างเครือข่ายพลังสังคมขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชน และเพื่อให้เกิดการบูรณาการภาคีเครือข่ายในการสร้างภาพลักษณ์และสร้างค่านิยมทีมนักสื่อสารสังคมตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีมีความมุ่งมั่น ในการสื่อสารสังคมขจัดความยากจนโดยใช้พลังชุมชนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจึงได้ฝึกฝนในการใช้เทคโนโลยีในการผลิตสื่ออย่างสร้างสรรค์มีเป้าหมายที่ต้องการประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจนและร่วมมือประชาสัมพันธ์สื่อสารความสำเร็จการขจัดความยากจนในพื้นที่เพื่อสร้างการตระหนักรู้สู่การเปลี่ยนแปลงนักสื่อสารสังคมตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอรัตนวาปีที่เห็นความสำคัญในการส่งเสริม และพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงการสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสู่การสื่อสารสังคมขจัดความยากจน โดยใช้พลังชุมชนและสจพอำเภอรัตนวาปีที่ขับเคลื่อนการขจัดความยากจนเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้อง ของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา